วันนี้ขอนำเสนอ เหรียญหลวงพ่อบ้านแหลม วัดเพชรสมุทรวรวิหาร อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม เหรียญหลวงพ่อบ้านแหลม สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2526 ซึ่งมีพุทธลักษณะคือ ด้านหน้าของเหรียญเป็นพระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถยืน ยื่นมือทั้งสองประคองบาตรไว้ทางด้านหน้า ใบหน้ารูปไข่ ตาหูจมูกและปากปรากฏชัด ด้านหลังของเหรียญเป็นยันต์และมีภาษาไทยเขียนคำว่า ฉลองสมณศักดิ์พระราชสมุทรเมธี 5 ธันวาคม 2526 เหรียญหลวงพ่อบ้านแหลม พุทธคุณ แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันโรคภัย